สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการณ สยามครับพบกันเป็นประจำเช่นเคยทุกๆวันจันทร์ แปดโมงครึ่งทางช่อง เอ็น บี ที และผมเข้มมณฑลดำเนินรายการครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดบางเดื่ออำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและจุดที่ผมยืนในขณะนี้ก็คือภายในหอจดหมายเหตุโรงทานซึ่งในจุดนี้นะครับจะประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้ที่ริเริ่มโครงการและผู้ที่มีความศรัทธาต่อพระองค์ท่านนั่นก็คือพี่หนุ่มบางเดื่อซึ่งท่านจะพาผมไปพูดคุยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องบทบาทสำคัญในการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้ติดตามได้ในช่วงณ สยามครับช่วงณ สยามสนับสนุนโดย
สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม วัดหัวถนน จังหวัดชลบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดบางเดื่อ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง บริษัทธีรวุฒิค้าอิฐจำกัด คิดถึงอิฐมอญ คิดถึงธีรวุฒิค้าอิฐ ศูนย์ สอง เก้า เก้า หก สาม สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด
ซึ่งวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับบุคคลทั้งสี่ท่านที่มีบทบาทสำคัญในการก่อสร้างครั้งนี้นะครับผู้ที่มีบทบาททั้งสามท่านเรามีการวางแผนเริ่มงานกันอย่างไรบ้างครับพี่
ครับผมฮะผู้ที่ออกแบบก็นั่งอยู่กับเราแล้วตรงนี้นะครับ คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ความจิตชุ่มวงศ์นะครับผมซึ่งท่านจะได้มาให้ความรู้ในเรื่องของการออกแบบครับผมฮะ
ในการออกแบบในครั้งนี้ก็จะประกอบด้วย นายทหารสี่นายซึ่งเป็นทหารเสือสี่ทหารเสือนะครับจะทำยังไงให้รู้สึกว่า
ครับ
มุ่งมั่นไปข้างหน้า มีความ เป้าหมายเดียวกันใช่ไหมฮะแม้ว่าทหารทั้งสี่นายเนี่ย จะ อยู่คนละทิศอยู่คนละมุมใช่ไหมอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างทั้งสองข้างแต่ ทั้งสี่เนี่ยก็ต้องมองไปมุมเดียวกันมองในทิศเดียวกันคือที่ข้างหน้าที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านชี้ไปนะครับ
ครับครับแล้วที่เห็นตรงหน้านี้แล้วขนาดจริงเหรอครับอาจารย์กว้างยาวสูงเท่าไหร่ครับขนาดจริง
เอ่อ ที่จะสร้างในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นขนาดเท่าพระองค์จริง
เท่าพระองค์จริง
ครับเท่าพระองค์จริงเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างที่จะจำกัด
ครับ
นะแค่เป็นนิดหนึ่งนะครับซึ่งมันก็เป็นให้ความรู้สึกว่ามัน มันมีพลังดีเหมือนกันด้วยด้วยบรรยากาศที่อยู่ข้างในแล้วก็ด้วยด้วยสภาพอะไรต่างๆนะครับ
ครับผม
ทั้งสี่ นายทหารนี่นะครับผมไปดูว่าแต่ละท่านมีลักษณะพิเศษยังไงนะครับเพื่อจะให้มันเหมาะสมกับในสิ่งที่เราจะออกแบบตรงนี้อย่างเช่นว่า มีความศรัทธาเชื่อและศรัทธาใน ใน ไสยศาสตร์ใช่ไหมครับความขมังเวทใช่ครับ
เครื่องรางของขลังเนี่ยนะ
เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
ใช่ครับ
เกิดความเชื่อมั่น
เพื่อสร้างความฮึกเหิมแต่ว่า
ครับซึ่ง
กำลังใจดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ใช่ครับ <laughs> ซึ่งซึ่งจากตรงนี้หลังจากที่ผมได้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้แล้วก็ไปศึกษาตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกรู้สึกว่าอ๋อทำไมสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยถึงใกล้ชิดกับพุทธศาสนา ทำไมพระองค์ท่านถึงถึงบอกว่าศาสนาพุทธเนี่ยจำเป็นจะต้องอยู่ในเมืองไทยเพราะฉะนั้นการสงครามในครั้งนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่คืนพุทธศาสนาให้อยู่ในเมืองไทยต่อไปนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าหลังจากนั้นนะครับเราก็ทราบดีว่าพระองค์เนี่ยมีปฏิฐานว่าจะต้อง
เป็นเป็นพระราชปณิธาน
เป็นราชปฏิฐานของพระองค์ท่านเลยนะครับว่าจะต้อง ต้อง เอาพื้นที่ผืนแผ่นดินเมืองไทยคืนให้กับพุทธศาสนาให้ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ก็เดี๋ยวจะลืม
ท่าน ครับ
ก็เราได้คำชี้นำนะ
ครับ
จากพระธรรมปาโมกข์เหมือนกันนะครับว่า ด้าน ด้านหลังของ กำแพงนี้นะครับ
ครับ
ก็จะจารึกพระราชปณิธานของพระองค์ท่านไว้ท่านเจ้าคุณท่านก็แนะนำ นะเพิ่มเติมว่าในเรื่องของ ความศักดิ์สิทธิ์ความมั่นใจในการปฏิบัติการรบเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่เรายึดมั่นยึดเหนี่ยวเนี่ย บริเวณพระมาลาของพระองค์ท่านเนี่ยก็จะมีพระยอดธงนะฮะอันนี้ในแบบที่เราดำเนินการก็มีรายละเอียดหมด
ใช่ครับ ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับถูกต้องครับคิดว่าน่าจะสมบูรณ์ที่สุดนะครับ
ครบองค์ประกอบ
ครับผม
องค์ประกอบ
ทีนี้เราจะมากล่าวถึงในเรื่องของกำหนดการต่างๆซึ่งเรามีแผนงานอยู่แล้วนะครับคุณแค่ว่าเราจะ
ครับผม
มีกำหนดการในการที่จะอัญเชิญ
ครับ
พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ท่านเนี่ยมาประดิษฐานที่วัดบางเดื่อแห่งนี้นะครับในวัน ที่เก้าเมษายน
ครับคือ
นะครับแล้วก็จะมีอีกทีวันที่สิบเจ็ดเมษายนซึ่งเป็นพิธีใหญ่นะครับพิธี
ครับ
มังคลาพุทธาภิเษกนะครับผม ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องของพิธีทางทางพระสงฆ์ท่านก่อนนะครับว่าให้ทางเจ้าวาดท่านพระชรชาเทียนโตซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดบางเดื่อนะครับซึ่งท่านจะ มีความเมตตาจากทางคณะสงฆ์มาทำพิธีในการ มังคลาพุทธาภิเษกในในวันที่สิบเจ็ดเมษายนนี้นะกราบนมัสการครับ
ก็ ส่วนพิธีพุทธาภิเษกนี่ก็จะนิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เนาะประมาณสิบรูปมาเจริญพุทธมนต์แล้วก็จะมีพระคณาจารย์มานั่งปกพุทธาภิเษก
ครับผม ครับ
ก็ น่าจะประมาณสี่รูป
ครับผมฮะ
แล้วก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกที่แยกไป ถวายท่านปลุกเสกโดยเฉพาะอะไรอีกก็อีก สองสามวาระ
ครับผมฮะ
จะก็จะมีประมาณนี้แล้วก็จะมีพิธีทั้งพุทธทั้งพราหมณ์ ก็บวงสรวงอะไรก็ตามประเพณีที่ทำกันมา
ครับ ครับผมฮะคราวนี้นะครับเราจะมาคุยกับทางท่านพลเรือโทนพพรนะครับในเรื่องของ พิธีการและก็กำหนดการต่างๆนะครับ
วันที่เก้าเมษายนก็จะตรงกับวันเสาร์นะครับ ก็ทุกอย่างนั้นเราก็ต้องอาศัยทางพิธีทั้งพราหมณ์ด้วยและพิธีสงฆ์ด้วยนะครับทางเจ้าพิธีนะนาวเอกจรงศักดิ์สังแก้วท่านก็ให้ให้เลิกมาแล้วนะว่าวันที่เก้าเนี่ยเราจะอัญเชิญ
ครับ
จากโรงหล่อเนี่ย ตั้งแต่เวลา ศูนย์ห้าศูนย์เก้า นะครับซึ่งจะมีพิธีบวงสรวงก่อนนะอันนี้ถือว่าเป็นเป็นแห่งแรกเลยนะครับที่เราเคยเห็นกันในลักษณะนี้นะฮะ ก็คงจะต้อง ในการอัญเชิญก็จะต้องแยกพระองค์ท่านกับพระยาพิชัยเนี่ยมารถคันหนึ่งนะครับ กระบวนนำก็จะมี พระพุทธรูปเก้านิ้วนะครับพระสาธิสรักษ์นะเป็นรถนำนะครับแล้วก็รถคันที่สองก็เป็นอัญเชิญพระองค์ท่าน กับพระยาพิชัยนะฮะส่วนประกอบหลักที่เหลือไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนะครับแล้วก็ทหารเอกที่เหลือนั้นก็จะมามารถคันที่สามนะฮะ เนื่องจาก มีส่วนประกอบหลายอย่างเนี่ยพิธีการในวันที่เก้าเนี่ยจะมีจะมีเรื่องการบวงสรวงหลายขั้นตอนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาถึงวัดโดยประมาณเนี่ย เจ็ดนาฬิกาล่วงไปแล้วเนี่ยจะใช้เวลาเดินทางประมาณ เกือบสองชั่วโมงนะฮะที่ที่ช้าเนี่ยเนื่องจาก ตามแบบธรรมเนียมนะฮะพระผู้ใหญ่ท่านแนะนำว่านะเราเหมือนอัญเชิญขบวนเสด็จเพราะฉะนั้นผ่านสถานที่ราชการใดนะครับก็คงจะต้องตั้งโต๊ะหมู่นะครับแล้วก็มีการสวดชยันโตตามสถานที่สำคัญต่างๆนะครับรายละเอียดเมื่อเมื่อมาถึงวัดบางเดื่อเนี่ย พวกเราต้อง นำเรือกับองค์ประกอบหลักทั้งหมดนะนะเนี่ยครับเข้ามาประดิษฐาน
ครับตรงตรง
นะครับ อันนี้ก็ต้องมีพิธีบวงสรวงเรือแม่ยานางเรือก็คงต้องลงรายละเอียดกันอีกเยอะครับเพราะฉะนั้น
ครับผมนะครับ
ครับ
วันที่เก้านั้นเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญนะครับในอัญเชิญพระองค์ท่านมาประดิษฐาน
ครับ
นะณหอจดหมายเหตุแห่งนี้นะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดเมษายนที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวไปแล้วนะครับก็จะเป็นพิธีมังคลพุทธาภิเษก
ครับ
นะซึ่งเป็นพิธีที่สำคัญ
ณ ปัจจุบันนี้นะการดำเนินการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ไปถึงไหนแล้วแล้วแล้วยังขาดเหลือสิ่งใดบ้าง
อ๋อครับผมครับพอมาเรื่องในเรื่องของงบประมาณในการสร้างณตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็คือเรายังขาดงบประมาณอยู่หนึ่งล้านหกแสนนะครับผมซึ่งนะครับซึ่งเราจะ
ครับ
เชิญชวนนะครับคนที่อยากจะมีส่วนร่วมที่จะสร้าง
ครับ
ผู้มีศรัทธา
ผู้มีศรัทธานะครับเพื่อที่จะมาร่วมกันสร้าง พระราชานุสาวรีย์ตรงนี้นะครับซึ่งซึ่งทางผู้ใหญ่เนี่ยท่านก็เห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะมีการจัดสร้างเหรียญที่ระลึกขึ้นมา
ครับ ครับ
เพื่อ เป็นที่ระลึกเกี่ยวกับการสร้าง พระราชานุสาวรีย์ตรงนี้นะครับใช่ครับ
จุดประสงค์โดยตรงในการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์
ใช่ครับผมว่าคือเพื่อที่จะช่วย ในการสร้างนี้นะครับว่า น่าจะเป็นช่องทางหนึ่งให้ผู้ที่มีศรัทธาได้ร่วมทำบุญร่วม
ครับ
มีเป็นให้คนไทยได้มีส่วนในการ สร้างตรงนี้ขึ้นมาตั้งแต่ที่เราเริ่มในการก่อสร้างขึ้นมาจนถึง สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยจะอยู่ในช่วงระยะเวลา เจ็ด เดือน ซึ่งในความหมายแล้วเนี่ยก็คือเป็น สื่อถึงว่าในอดีตพระองค์ท่านก็กอบกู้เอกราชก็อยู่ในช่วงระยะเวลา เจ็ด เดือนเหมือนกัน
ครับ
เพราะเราอยากจะให้สิ่งเหล่านี้เกิดด้วยศรัทธามากกว่าครับไม่อยากไม่อยากให้เป็นภาระด้วยแล้วก็ ให้คนที่จะได้ว่ามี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 ศรัทธาว่าอยากจะบูชานะอยากเอาไป
ครับ
สักการะนะครับ
ก็เน้นย้ำนะครับคุณผู้ชมใครที่สนใจนะครับอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างนะครับพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับรวมไปถึงนะครับใครที่อยากจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมวันนั้นนะครับเริ่มต้นที่วันที่ เก้า เมษายนนะครับพิธีอัญเชิญและก็บวงสรวงนะครับ
ครับผมครับ
และก็รวมไปถึงพิธีมังคลาพุทธาภิเษกก็คือวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับก็ใครที่อยากมีส่วนร่วมเช่นเดิมมาติดต่อได้ที่วัดบางเดื่อแล้วก็แฟนเพจหรือว่าติดต่อได้ที่พี่หนุ่มบางเดื่อโดยตรง
ครับผม ครับผม
นะครับวันนี้ก็ได้รับความรู้ในเรื่องของการดำเนินการก่อสร้างนะครับพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วัดบางเดื่อแห่งนี้ณหอจดหมายเหตุโรงขานแห่งนี้ด้วยวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับเป็นบทบาทสำคัญมากนะครับในการร่วมสร้างหอจดหมายเหตุแห่งนี้รวมไปถึงพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทั้งสี่ท่านขอกราบขอบพระคุณครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามีอะไรที่น่าสนใจในรายการติดตามได้ครับ
ขอขอบคุณ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรม วัดหัวถนน จังหวัดชลบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดบางเดื่อ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง บริษัทธีรวุฒิค้าอิฐจำกัด คิดถึงอิฐมอน คิดถึงธีรวุฒิค้าอิฐ ศูนย์ สอง เก้า เก้า หก สาม สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ชุมชนวัดหัวถนนนะครับตำบลหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีซึ่งจุดตรงนี้นะครับเป็นท่าน้ำสำคัญที่ครั้งอดีตนะครับเป็นการจราจรสำคัญเพราะว่าเมื่อก่อนยังไม่มีถนนก็จะเดินทางกันทางเรือและก็เป็นจุดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับใช้เป็นที่ตั้งฐานทัพก็คือบริเวณด้านบนข้างบริเวณในวัดด้านนี้นะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนัดกับผู้ใหญ่เฉลิมเกียรติไว้จะไปพูดคุยเรื่องราวของความลงตัวของเชื้อชาติสายพันธุ์ต่างๆที่อยู่ที่นี่เนื่องจากที่นี่นะครับนอกเหนือจากคนไทยแล้วยังมีคนลาวครับที่มาอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่ครั้งที่เคยถูกต้อนเป็นเชลยศึกรวมไปถึงคนจีนก็มีอยู่ที่นี่ด้วยลองไปคุยกับเขานะครับว่าทำไมที่นี่ถึงมีการผสมผสานระหว่างเชื้อชาติได้หลากหลายขนาดนี้แล้วทำไมที่นี่ยังคงความเป็นดั้งเดิมหมู่บ้านแบบโบราณ ขนาดนี้ได้ต้องไปพบกับผู้ใหญ่เฉลิมเกียรติผมนัดไว้ด้านในตามมาเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมนัดผู้ใหญ่เฉลิมเกียรติไว้ครับ ไม่ทราบว่าไม่รู้ว่านั่งรออยู่ตรงไหนหรือเปล่า
อ๋อ
ที่นี่ใช้ร้านกาแฟที่ที่เป็นของหมู่บ้านใช่ไหมครับ
อ๋อมา ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วท่านผู้ใหญ่ อยู่ตรงไหนนะ
อ๋อนั่ง มานั่งรออยู่ตรงนี้ค่ะ
เหรอฮะอยู่แล้วมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าผู้ใหญ่เฉลิมเกียรติอยู่หรือเปล่าครับ ผม
อยู่ครับ
อยู่ครับ อยู่ที่ไหนครับผม
นี่ครับ
<laughs> สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับอ๋อสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมที่หัวถนน ได้ข่าวว่าที่นี่เป็นชุมชนเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็ประมาณนั้นนะครับใช่ครับตามตาม
ประมาณนั้น
ที่ดูประวัติมานะครับจากประวัติของทางวัด
ครับผม
หลวงพ่อติ้ว
ครับ
วัดหัวถนนเป็นหลักนะแล้วก็ชุมชนที่นี่ก็
ครับผม
เกิดมาตั้ง
ขอบคุณครับ
ตั้งนมนานแล้วครับตั้งแต่ยังไม่มีถนนมาถึงเดิน
ครับผม
อาศัยการคมนาคมทางเรือ
อ๋อ
นะฮะมีโดยใช้คลอง
ครับ โดยใช้คลอง
ครับที่นี่มีท่าเรือนะ
มีท่าเรือ
มีท่าเรือ
และผมทราบอีกอย่างหนึ่งว่าที่เนี่ยคือมีคนลาวอาศัยอยู่เยอะมากเพราะอะไรครับ
เฉลยศึก ใช่ไหมฮะ
ในในยุค
ที่การกวาดต้อนมาในในในยุค
อ๋อ ที่มีสงครามกันช่วงนั้นใช่ไหมครับ
ช่วงนั้น ฮะตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
โหก็หลายร้อยปี
หรือก่อนนั้น
หรือก่อนนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสมัยก่อนนะที่นี่ก็ถือว่าเจริญระดับหนึ่ง
ครับ
ยุคก่อนที่มีท่าเรือแล้วก็ยังมีโรงฝิ่นนะ
อืม
เป็นเป็นตลาดด้านล่างตลาดเก่าอะฮะ
ครับ
ก็ มีการค้าขายที่ค่อนข้าง เป็นหลัก
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ความมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากน้อยไหมครับตั้งแต่สมัยอดีตเพราะว่าผมเห็นหมู่ทรงบ้านต่างๆเนี่ยยังเป็นทรงโบราณอยู่เลยยังเป็นเสาไม้โบราณเป็นเป็นตู้กระจกแบบโบราณโบราณอยู่เลยครับผู้ใหญ่
ใช่ก็คือก็คือ ดั้งเดิมก็คือ ส่วนหนึ่งลาวอพยพ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งมาจาก คนคนจีน
อ๋อ
คนจีนที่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 ไปเป็นลูกจ้าง
ครับ
อพยพอพยพมาจาก แผ่นดินใหญ่เลยนะ
อืม
ก็มีส่วนหนึ่งก็ที่รุ่นแรกๆยุคยุคอากงยุคปู่ผมอย่างเงี้ย
ครับ
ยุคตาผมอย่างเงี้ย
อืม
นั่นน่ะคือจะเป็นคนจีนอพยพมาจากแผ่นดินใหญ่
การผสมระหว่างเชื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ เชื้อชาติที่แตกต่างกันอยู่รวมกันไม่มีปัญหาอะไรครับผู้ใหญ่
ก็ไม่มีปัญหานะ
อืม
จากการ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นความสามารถในการปกครองของพระมหากษัตริย์
ครับ
องค์ยุคก่อนๆนะซึ่งเป็นการจัดการที่ทำให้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 เกิด
อืม
ความลงตัวของแต่ละเชื้อชาติ
ให้อยู่ร่วมกันได้
ครับในการจัดการเรื่อง การจัดสรรที่ทำกินต่างๆอย่างเงี้ย
อืม จุดเด่นแหละครับผู้ใหญ่เพราะว่าผมมาที่เนี่ยสิ่งแรกที่ผมเห็นคือความเก่าแก่ความโบราณของบ้าน แม้กระทั่งทรงบ้านเนี่ยยังเป็นทรงที่ผมรู้สึกว่าผมเคยเห็นแบบเนี้ยตั้งแต่เด็ก แม้กระทั่งร้านค้าเนี่ยยังมีตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะตัวใส่สตางค์อ่ะที่เป็นชักลอกดึงขึ้นไปเมื่อก่อนผมเคยเห็นแต่ปัจจุบันไม่เคยเห็นที่ไหนแล้ว
ก็คือจุดเด่นนี่ก็คือนั่นนะก็คือคือคือก็คือในเรื่องของของวัฒนธรรมอย่างที่คุณเห็น
จุดเด่นที่นี่คืออะไรครับ ครับ
นั่นก็คือวัฒนธรรม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจุดศูนย์รวมของคนที่นี่ก็คือองค์หลวงพ่อติ้ววัดหัวถนนปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งช่วงประเพณีสงกรานต์นะฮะที่จะต้อง
อืม อืม
แห่ องค์หลวงพ่อไปเยี่ยมเยียนชาวบ้าน
ครับ
เพื่อเพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจ เพื่อความ
ครับ
ศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อที่ชาวบ้านมีต่อต่อหลวงพ่อ
ครับ ก็แสดงว่าจุดศูนย์รวมของชาวบ้านที่นี่ก็คือหลวงพ่อติ้ว
ใช่ครับ
ซึ่งอยู่บริเวณภายในของวัดหัวถนนแห่งนี้
ครับ
ครับวันนี้ผู้ใหญ่มีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมไหมว่าใครที่อยากจะมาเดินทางมาที่วัดหัวถนนแห่งนี้อยากจะมาชมความ เป็นดั้งเดิมของชุมชนที่นี่รวมไปถึงอยากจะมาสักการะหลวงพ่อติ้ว
ถ้ามาจาก แปดริ้ว แปดริ้วมาจากฉะเชิงเทราเนี่ยฮะ
ครับ
เส้นสายฉะเชิงเทราพนัสนิคม ถ้ามาถึงแยกหัวไผ่
ครับ
เลี้ยวซ้ายตัดเข้ามา ตำบลท่าข้ามง่ายมากเลย
อืม
นะฮะและอีกเส้นทางหนึ่งถ้ามาจาก ชลบุรีถ้าลงมอเตอร์เวย์จากชลบุรีวิ่งผ่าเมืองพนัสมาเลย
ครับ
เลยจากพนัสนิคมมาถึงวัดหัวถนนแค่สิบกิโล นอกจากหลวงพ่อติ้วแล้วที่นี่ยังมีในเรื่องของ อาชีพอย่างเช่น
ครับ
สุ่มไก่
สุ่มไก่คือการทำทำสุ่ม
ทำสุ่มครอบไก่
อืม
สุ่มครอบไก่ชนเนี่ยที่นี่บ้านหัวถนนเนี่ยเป็นแหล่งผลิตใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
เยอะที่สุดในประเทศไทยว่างั้นนะ
ครับ
<laughs> แล้วนอกจากสุ่มแล้วก็มันก็ต้องมีไก่ชน
อืม
ไก่ชนก็เก่ง เก่งที่เก่งระดับว่าอยู่ระดับหัวแถวของอำเภอพนัส
อืม
ไก่ชนในพนัสไก่ชนพนัสเก่งแล้ว
ครับ
หัวถนนก็ไม่เป็นรอง
คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาศึกษาเรื่องราวของความเก่าแก่ความเป็นมาของ คนที่นี่นะครับโดยเฉพาะคนหัวถนนนะครับที่มีการอนุรักษ์ความเป็นดั้งเดิมของบ้านของชุมชนของศิลปะวัฒนธรรมรวมไปถึงศูนย์รวมจิตใจก็คือหลวงพ่อติ้วนะครับแล้ววันนี้ต้องขอขอบพระคุณด้วยผู้ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ ทุกท่านวันนี้ด้วยนะครับผม
ยินดีครับ
ยังไงคงต้อง รบกวนผู้ใหญ่ครั้งหน้าอาจจะขออนุญาตผู้ใหญ่พาไปดูสุ่มไก่ไปดูไก่ชน ที่เป็นเอกลักษณ์ของหัวถนนแห่งนี้ด้วยแล้วกันครับผม
โอ้เต็มใจอยู่แล้วครับพร้อมเสมอครับ
ยินดีครับผม
ยินดีครับ
แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวผมนัดกับท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนไว้นะครับจะไปพูดคุยเรื่องราวของหลวงพ่อติ้วนะครับบริเวณด้านในวัดเดี๋ยวตามผมไปสักครู่เลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณภายในของวิหารหลวงพ่อติ้วนั่นก็คือองค์นี้นั่นเองฮะที่เรียกว่าหลวงพ่อติ้วเพราะว่า ทั้งองค์ท่านนี่นะครับแกะสลักมาจากไม้ติ้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีก่อนที่จะมีการสร้างวัดหัวถนนแห่งนี้นะฮะซึ่งนะครับภายหลังก็จะมีคนลาวนะครับที่ถูกต้อนมาเป็นเชลยศึกที่นี่นะครับมาสักการะบูชาจนกลายเป็นที่เลื่องลือในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่แล้วนะครับและวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยถึงที่มาที่ไปความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อติ้วว่าเหตุไฉนชาวบ้านรวมไปถึงคลื่นสาธุชนถึงแห่แหนกันมากราบไหว้ขอพรท่านมากมายขนาดนี้ผมจะไปพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนด้านนี้ครับ ซึ่งผมอยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนนะครับพระประหลัดจรวดมหาปุญโญขอกราบนมัสการครับ
เจริญพรโยม
พระคุณเจ้าผมกราบเรียนถามเรื่องราวของที่มาที่ไปของหลวงพ่อติ้วทำไม ถึงมีคนให้ความรักศรัทธาและก็เคารพมายาวนานกว่าสองร้อยปีครับหลวงพ่อครับ
อ่าเจริญพรโยม คือหลวงพ่อติ้วนี่ ประวัติความเป็นมาก็มาจาก เล่ากันว่ามาจากเวียงจันทร์มากับชุมชนชาวลาวที่ถูกกวาดต้อนมา ในสมัยสงคราม ระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว แล้วก็กวาดต้อนผู้คนมา ผู้คนก็เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพศรัทธาเนี่ย มาด้วย มามาที่ที่ที่ชุมชนหัวถนน นะเรียกว่าชุมชนแถวนี้เรียกตัวเองว่าลาวเวียงทีนี้ชนชาวลาวหลังจากเสร็จเสร็จสิ้นสงครามบ้านเมืองสงบก็ มีการส่งพระ จากเวียงจันทร์เนี่ยมาสืบค้นหาหลวงพ่อติ้วเพื่อที่จะนำกลับไปประเทศลาวหรือหรือนครเวียงจันทร์ แต่ชุมชนลาวแถวนี้ก็ไม่อนุญาต กับนิมนต์พระที่มานั้นน่ะ คือท้าวหัวซากับท้าวยานัน สองพี่น้องที่เดินทางมาเนี่ยให้อยู่เป็นมิ่งเป็นขวัญที่ที่ชุมชนแห่งนี้แล้วก็มีการสร้างอารามหรือวัดขึ้น นี่คือความเป็นมาของหลวงพ่อติ้วที่จาก นครเวียงจันทร์พักที่นครพนมสุดท้ายมาสิ้นสุดอยู่ที่บ้านหัวถนนแห่งนี้หากใครมีความศรัทธาในองค์หลวงพ่อติ้ว อยากจะได้มีส่วนร่วมในการบูรณะปฏิสังขรณ์ วิหารหลวงพ่อติ้วและอุโบสถวัดหัวถนน เพื่อที่จะให้ว่าสองสิ่งนี้คู่กับพุทธศาสนา
ใครที่อยากจะมาร่วมบุญนะครับก็เชิญได้เลยนะครับที่วัดหัวถนนตำบลหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ามีสิ่งที่น่าสนใจรออยู่ครับ ช่วงคมธรรมนำชีวิตสนับสนุนโดย
สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรม วัดหัวถนน จังหวัดชลบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดบางเดื่อ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง บริษัทธีรวุฒิค้าอิฐจำกัด คิดถึงอิฐมอน คิดถึงธีรวุฒิค้าอิฐ ศูนย์ สอง เก้า เก้า หก สาม สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด
วันนี้เป็นวันที่ทางวัดพิชยญาติการาม โดยท่านพระครูวิสิตสารการได้กำหนดให้มีพิธีถวายผ้าห่มพระพุทธรูปประธาน ในพระอุโบสถ พระพุทธประธานคือสมเด็จ พระสิทธัตถพุทธเจ้า พระพุทธรูป ซึ่งเป็นตัวแทน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจัดเป็นอุเทสิกเจดีย์เป็นเจดีย์ที่ชาวพุทธเราสร้างขึ้นมาถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อหวนรำลึกนึกถึงพระพุทธองค์ จึงขออนุโมทนาและขอให้ทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้อานิสงส์จากการได้บูชาถวายผ้าพระองค์พระประธานพุทธรูปสมเด็จพระสิทธัตถ์ในครั้งนี้จงสำเร็จประโยชน์สุขทั้งในปัจจุบันชาตินี้ในสัมปริยภพภายภาคหน้าและพระนิพพานด้วยกันทุกๆท่านเทอญ
วัดพิชยญาติการาม โดยการนำของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ท่านสอนคนให้มีสติ สอนคนให้มีสมาธิ สอนคนให้มีปัญญา ในการใช้หลักธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นก็คือวิปัสสนาภาวนา ซึ่งวัดพิชยานั้นได้มี การถือศีลปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ส่วนพิธีการถวายมหาสังฆทานซึ่งมีทุกวันอาทิตย์ ของทุกอาทิตย์ในเวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนพิธีการห่มผ้า พระประธานในพระอุโบสถสมเด็จพระสิทธัตถ์พระพุทธเจ้าหรือหลวงพ่อสมปรารถนานั้น ทางวัดพิชยญาติการามได้ จัดพิธีตรงนี้เดือนละครั้ง ทุกวันอาทิตย์แรกของเดือน ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย มารวบรวมพลังจิต พลังศรัทธาของชาวพุทธแสดงออกถึงความรักในพระพุทธเจ้า แสดงออกถึงความรักในอุปมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ในราชวงศ์จักรี ท่านใดจะมาร่วมบุญก็ขอเชิญเจริญพรที่วัดพิชยญาติการามนะเพื่อความสุขเพื่อความสงบและบุญอันเกิดจากจิตที่มีศรัทธา ก็ขอเชิญญาติโยมมาร่วมบุญกันขอเจริญพร
หากท่านผู้ชมท่านใดจะไปร่วมบุญครั้งยิ่งใหญ่ พิธีถวายพระห่มหลวงพ่อสมปรารถนา และถวายมหาสังฆทาน ก็ไปกันได้ที่วัดพิชยญาติการาม ในวันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม
เดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับ ก่อนจากกันไปขอขอบคุณสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรม วัดหัวถนนจังหวัดชลบุรี สถานที่ท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และศูนย์ปฏิบัติธรรมลานโพลานธรรม วัดบางเดื่ออำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับ ต้องกลับมาติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้ วันนี้ผมเข้มมณฑลพร้อมทีมงานลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ